จำได้ไหม พิธีกรดังโดนขุดภาพสมัยเพิ่งเข้าวงการ ดีกรีนายแบบหล่อ ทำชาวเน็ตตะลึง เรียกได้ว่าเป็นเดอะแก๊งเพื่อนซี้ที่สนิทกันสุดๆค่ะ โดยเฉพาะเจี๊ยบพิจิตตรากับหนุ่มกันต์ กันตถาวร เพราะเจอกันทุกครั้งระหว่างคู่นี้ก็ต้องมีเรื่องราวให้ได้ยิ้มตลอดจริงๆค่ะ ซึ่งในทุกครั้งสาวเจี๊ยบก็มักจะโดนหนุ่มกันแกล้งและแกล้งตลอด แต่ล่าสุดค่ะวันที่ 6 ธันวาคม ในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มกันต์ กันตถาวร ทางด้านสาวเจี๊ยบก็ขอสู้กลับ เอ้ย อวยพรเพื่อนรักบ้าง ด้วยการขุดเอารูปแฟชั่นสมัยวัยรุ่นสุดจี๊ดจ๊าดของหนุ่มกันต์มาลงในอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นสุดฮาที่มีแค่เจี๊ยบเท่านั้นที่ทำได้ Happy Birthday ฟลุ๊ค ขอให้ฟลุ๊คมีความสุขมากๆ กลับตัวเป็นคนดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกและภรรยา ขอให้ฟลุ๊คสุขภาพแข็งแรง มีแรงถอดเสื้อโชว์ได้ตลอดไป โดยทางด้านหนุ่มกันต์พอได้เห็นรูปและคำอวยพรวันเกิดของเพื่อนเจี๊ยบ ถึงกับเขียนคอมเมนต์ปักหมุดไว้แบบนี้ เล่นกลูละพี่เจี๊ยบ ได้ได้ปีหน้าเรามาสู้กันใหม่ ขอบคุณครับ คุณเจอรูปสต็อกในคลังรูปผมแน่ๆ ฮึๆเรียกได้ว่าเปิดศึกใหญ่ไว้ขนาดนี้ แฟนๆ ถึงกับปักหมุดรอชมเลยว่าปีหน้า หนุ่มกันต์จะงัดรูปไหน ไม้เด็ดอะไร จัดมาแกงสาวเจี๊ยบกันนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บอยแบนด์สิ